สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับช่องมาดามกำมะลอ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เปียวจะมาสอนวิธีนวดผสมผสานนะคะ ผสมผสานคืออะไรนะคะ วิธีนวดผสมผสานคือการผสมผสานนวดไทยแล้วก็ผสมกับน้ำมันนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเปียวขออธิบายนิดนึงนะคะ ร้านที่เปียวทำงานอยู่นะคะ เราจะเน้นนวดเฉพาะจุดค่ะเฉพาะช่วงหลังการนวดนะคะ วิธีการนวดจึงแตกต่างกันออกไปกับทักษะทางเมืองไทยนะคะ เนื่องจากค่านวดในต่างประเทศมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ ชั่วโมงละตกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ครูเนอร์หรือ หกสิบห้า ยูโรนั่นเองนะคะ จึงเป็นอะไรที่ต้องนวดเฉพาะจุดนะคะ เพราะความต้องการของผู้บริโภคหรือลูกค้านั่นเองนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เราให้ลูกค้านอนคว่ำค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าคลุมตั้งแต่ปลายเท้าถึงช่วงหลังของลูกค้านะคะ แล้วเปี้ยวก็จะใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กค่ะ คลุมช่วงหัวไหล่นะคะ เนื่องจากว่าบางทีลูกค้าอาจจะทาครีมมานะคะ อาจจะมีอาการลื่นนะคะ เปี้ยวจึงใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กค่ะ คลุมแล้วก็ค่อยๆวอร์มนะคะ วอร์มทำไมถึงต้องวอร์มหลังก่อนใส่น้ำมันเพื่อที่จะให้เส้นนะคะ นิ่มนั่นเองนะคะ การนวดผสมผสานคือลูกค้าชอบนวดทั้งไทยแล้วก็ผสมน้ำมันนั่นเองนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องนวดให้เส้นช่วงบริเวณหลังนิ่มก่อนนะคะ แล้วเราค่อยผสมน้ำมันหรือยาหม่องนั่นเองนะคะ การนวดแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบนวดหนักหรือชอบนวดเน้นเฉพาะจุดเช่นหัวไหล่และหลังนะคะ ถ้าคนชอบนวดน้ำมัน เราใส่น้ำมันทันทีเลยนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ชอบนวดแบบผสมผสานนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราวอร์มนะคะ ช่วงหัวไหล่นะคะ เราก็จะเน้นข้างใดข้างหนึ่งไปก่อนนะคะถ้าเราถนัดข้างซ้ายเราก็เน้นข้างซ้ายไปก่อนหรือว่าข้างขวานะคะ ค่อยๆนวดไปทีละข้างจนเส้นนะคะ ช่วงระดับหัวไหล่แล้วก็บ่านะคะ เริ่มนิ่มแล้วนะคะ เราก็สะกิดดูว่าข้างไหนที่ลูกค้ามีเส้นติดหรือว่ามีเส้นแข็ง เราก็ค่อยๆสะกิดให้เส้นนิ่มนะคะ ในขณะที่เราสะกิดเส้นช่วงหัวไหล่ ให้ลูกค้าเราต้องถามด้วยว่า พอดีไหมเพิ่มอีกไหมนะคะก่อนอื่นเลยเราต้องเริ่มจากเบามือก่อนนะคะแล้วค่อยๆเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วค่อยถามลูกค้าว่าโอเคหรือยังพอดีไหม เพราะว่าการนวดที่แรงจนเกินไปตั้งแต่ที่แรกไม่ได้เป็นผลดีกับเส้นเรานะคะเราต้องเริ่มจากเบาก่อนค่อยๆเพิ่มน้ำหนักมือขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะคะและเปรี้ยวจะพยายามสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจค่ะ แต่ถ้าเปรี้ยวพูดผิดพลาดประการใดพี่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะหลังจากที่เรานวดสะกิดเส้นให้ลูกค้านะคะช่วงหัวไหล่แล้วก็สะบักนะคะตอนนี้กำลังนวดช่วงหัวสะบักนะคะ ให้นิ่มนะคะนิ่มเสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ค่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆค่ะ เปรี้ยวจะใช้ระยะเวลาในการนวดนะคะข้างละประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีนะคะ ข้างซ้ายห้านาทีหรือข้างขวาห้านาทีแต่ถ้าข้างใดข้างหนึ่งมีความแข็งแล้วก็เป็นก้อนนะคะ เราก็จะเน้นพิเศษอีกห้านาทีนะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันค่ะใส่ยามองเอ่อใส่ น้ำมัน สมุนไพรที่ให้ความร้อนนะคะแล้วเราก็ค่อยๆสะกิดเส้นรีดนะคะอาการวางมือของเปรี้ยวอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะคะเปรี้ยวไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะแต่เปรี้ยวก็จะพยายาม สื่อสื่อให้ทุกคนเข้าใจนะคะ นั่นแหละค่ะหลังจากที่เปรี้ยวใส่น้ำมันแล้วนะคะเราก็จะรีดนะคะเส้นจากสะบักนะคะรีดลงมาตรงแขนแล้วก็คอบ่าไหล่แล้วก็ลงไปที่ ฝั่งสะบักของลูกค้าจนถึงเอวนะคะแล้วคนใน ต่างประเทศนะคะเขานิยมนวดแค่คอบ่าไหล่ค่ะบางคนนะคะจะมานวดหนึ่งชั่วโมงเฉพาะคอบ่าไหล่เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่า ค่านวดแพงค่ะแล้วก็เขาต้องการนวดเฉพาะจุดนะคะ ดังนั้นวิธีการนวดในต่างประเทศจึงแตกต่างกันออกไปจากวิธีการนวดในเมืองไทยนะคะ นั่นแหละค่ะถ้าเปรี้ยวพูดผิดพลาดประการใดเปรี้ยวต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หลังจากที่เรานวด ช่วงหัวไหล่นะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็รีดลงมาถึงสะบักแล้วก็ลงมาที่เอวนะคะแล้วก็รีดขึ้นมาข้างบนอีกค่ะ การนวด ถ้าเรานวดเน้นเฉพาะจุดนะคะเริ่มลูกค้าเริ่มสะบักหรือหัวไหล่เริ่มนิ่มแล้วเราก็ค่อยๆนวดลงมาช่วงกลางหลังนะคะเสร็จแล้วเราก็ไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะนวดฝ่ามือนั่นเองนะคะ การนวดนะคะถ้า ในช่วงอากาศหนาว ให้เราคลุมหลังลูกค้านะคะก่อนแล้วเราค่อยไปนวดที่มือนะคะเนื่องจากว่า ถ้า หลังลูกค้า ไม่ได้คลุมผ้าไว้จะทำให้ ลูกค้าเกิดอาการหนาวสั่นหรือว่าเป็นหวัดได้นะคะ พอใกล้จะจบ การนวดหลังแล้วนะคะ เราก็มานวด หลังลูกค้าให้ลูกค้าได้รีแลกซ์หรือผ่อนคลายนะคะ ก่อนที่เราจะไปนวดที่ ส่วนต่างๆของลูกค้านั่นเองนะคะ เปียวก็จะเน้นใช้ปลายนิ้วแล้วก็อุ้งมือนะคะ รีดเส้นจากท้ายทอยลงมา สะบักแล้วก็เลื่อนลงมาที่หลังแล้วก็ขึ้นลงแบบนี้ค่ะ จน ประมาณ สามถึงสี่ นาทีหรือ ห้า นาทีก็ได้ค่ะ ถ้ามีเวลาเหลือนะคะ ประมาณ ห้า นาที เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลายนะคะ ก่อนที่เราจะ ไปนวดอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีการนวดที่เปรี้ยวทำให้ดู หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะคะว่าการนวดผสมผสานใน ต่างแดนเขาทำกันอย่างไรนะคะ การทำอาชีพนวดนะคะ ทักษะการนวดของหมอนวดแล้วก็ แต่ละร้านนะคะจะนวดต่างกัน ดังนั้นนะคะเราต้องอฝึกเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าหมอนวดแต่ละคนก็จะมีทักษะ การเรียนรู้ที่แตกต่างกันออกไปแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ แล้วก็อาจารย์ที่สอนเรามานะคะ เขาก็จะมีทักษะแล้วก็ความรู้ที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะ การเรียนรู้นะคะจึงเป็นอะไรที่ดีสำหรับเรานะคะ ยิ่งเราเรียนรู้หลากหลายอาจารย์ เราก็มาปรับปรุงให้เข้ากับทักษะของตัวเอง แล้วก็ลูกค้าของตัวเองนั่นเองนะคะ เปรี้ยวหวังว่าความรู้ที่เปรี้ยวให้ เพื่อนๆนำเสนอให้เพื่อนๆไปคงจะเป็นประโยชน์กับใครบ้างนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย แต่ก็อยากจะมาเสนอในอาชีพของตัวเองให้ทุกคนนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับใครบ้างนะคะ อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจให้เปรี้ยวด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดเปรี้ยวก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ทุกคนเพิ่มเติมอีกนะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ติชมเปรี้ยวได้ค่ะ แล้วก็ให้ความรู้เปรี้ยวได้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ